มาครับทีมงาน
เพราะว่าแล้วทีนี้จะว่ากายมาหาข่อยหรอกนะ
แกง ว่า เราเอาไว้จ้ะ
อร่อยเดียว
นี่เราก็แกง สิแกงมันเป็นน้ำแกงนี่ติแม่ เป็นน้ำปนไหม
แล้วเดือนนี้เขาบอกว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีคุณ
มานะ
เจ้าเคยแกง
กำลังจะให้โชค
หอดคุณหมอมา
คุณพระก็คือเม
โอ้ย ร้านค้าหลังเวทีนะครับวันนี้สุดยอดมากเลยครับ
ถือใบเดียวก็บ่อยากถือหลายใบดอกข่อยบ่รู้
ร้านค้าหลังเวทีครับเยอะแยะมากมายเลยครับ
แทบซอก
แทบช็อกไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ เออ
โอ้ยเนาะเห็นหน้าก็อิ่มโลด
ข้างหน้านี่ผู้สาดผู้ยังหรอบ่
นี่มีผืนเดียวตั้งแต่เที่ยงเลย
อาบน้ำยัง ฮอดเอ้า แต่ฉันนอนเว้นละมื้อนี้
ก็ยังยางไปอันหลังหันก็พอมันมีบวกหนึ่งผมไปตกมาอันน้ำมันเพราะมันน้ำดอกยางมักตอย
อืม
ยางมักตอยแล้วมันถือก็หมอนมันละลายเลย
รถจากข้างไหนนี่
เพื่อ เอาขั้นตอนเลย
ลุงฟ้าเพชรบ้านแพงแม่ นึกว่าลุงฟ้ากุลาชัย
คือนังเว้ย
โอ้
รุ่งฟ้า
พอนายมาไป นี
รุ่ง่ฟ้าสิทธิประภายิม
ไหนเราสิมาไว้
นี่คือบรรยากาศสดๆครับ
สุกกองจองกังกังกะละว่าขี้สินแหงนั่นแม่นนี่เลย
อยู่ หลังเวทีนะ
เวลาสุกมันเป็นกองจองแกงแกง
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ สดๆนะครับ หลังเวทีนะครับผม โอ้โห
ปาดปากถวยอยู่นั่น
โอ้อยู่สิ หน้าเจ๊ะมากเลยอ่ะ เจ๊ะช่อยเจ๊ะแหวงเจ๊ะนาฬิกา
ส่งจริงว่าไม่เพี้ย
วะช่องติงวะไม่เจ๊ะ
เอ๊ะแหลมอ่ะ
ปลาสุดยอดเลยครับปลา
กินกับข้าวคั่วกัน
สุดยอดแล้วเนาะ คือการขอให้กินแต่เที่ยงพุ่น อีหลี อีหลียายหนุ่ย
โอ้ยสาธุ
พุ่นน่ะ แต่ถุง
มันปากเอามาดู
แต่ถุง
นี่นี่นี่ว่าดิบ่เอาเขาเกี่ยว กับกุ้ง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้เวทีเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห เอาคือมีผู้บ่าวมา บอลมึงยิ้มหยังบอล ยิ้มหยัง
บอกผมมีสามแง่มึงหันผมว่ามันสิย่างตำเสาเห็นไหม
ยิ้มแบบมีเลสไนเนาะ โอ้พี่น้องครับ บรรยากาศ สุดยอดมากเลยครับ พร้อมความหมวนแล้วค่ำคืนนี้ พบกับ พ่อใหญ่อ้วนเพชรบ้านแพง คือ มันคืออยู่ในป่าได้
วันนี้เราอยู่ใน ล้อมรอบของต้นไม้
ล้อมรอบขอบชิด มาเด้อพี่น้องมาม่วนนำกันครับ สายเลือดนักสู้
แม่งซื้อหลายเหรอ ซ้อมแต่ตาคน
เออ เป็นจังได้ สายคน บ่ จุดหมาย บรรยากาศสดๆนะครับที่งานวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปลาทุกคนทุกคนนะคะ
อ่า
พัดลมเด้
เอารถอยู่ใส่
พัดลมเอาพัดลมจะของไว้ใต้ตีนแล้วก็ไปจมมาฮอน
มันไม่มีที่วางไง
โอ้ เสบียงเยอะเลยนี่ดูสิ
เอาที่ไปร้อยกระทงที่ใส่
นี่ดิปลานี่
เห็นไหมป้าเข่านะ
เออ
ป้าอ้อยก็ได้แมันว่า
เออเลือกเอา
เรียกเอาจากปลาหนึ่งลอยกระทงบกนะ
หรือจะไปป่าไม้ป่าเดียวกัน ก็ได้
ป้าของเป็นตะมุนเนาะ
โอ้ โอ้กำลังแดดกำลังร่มแดดร่มลมตกครับ พี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ